ครับสวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ที่โรงแรม Emirates Palace วันนี้เป็นวันชาติของอิตาลี ผมมาที่นี่หลายครั้งแล้วนะฮะ แล้วก็วันนี้เนี่ยตอนที่เข้ามาได้เจอกับท่านทูตอียิปต์ก็คุยกันนะเล็กๆน้อยๆท่านก็บอกว่าท่านกำลังจะกลับประเทศเกษียณผมก็บอกว่าผมก็กำลังเกษียณเหมือนกัน แล้วก็ระหว่างเดินเข้ามาก็เจอท่านทูตแคนาดา แล้วก็คุยกันเรื่องนี้ ผมก็บอกว่าผมก็จะเกษียณนะเดือนกันยายนท่านจำได้ แล้วท่านก็บอกว่าแล้วทำอะไรจะทำอะไรบ้าง ผมก็บอกว่าเดี๋ยว จะทำพอดแคสต์นะครับเพราะว่า คือที่สำคัญเป็นเรื่องของการ แชร์ประสบการณ์ คือเรามีความรู้แล้วเราจะปล่อยให้หายไปเฉยๆก็ไม่ดีใช่ไหมฮะแชร์ประสบการณ์ส่วนเรื่องของการทำธุรกิจต่างๆนานาก็โอเคอาจจะมีบ้างแต่ก็ไม่ได้เน้นว่าจะต้องทำเงินทำทองอะไรมากมายก็เป็นเรื่องว่า มีอะไรทำเนี่ยก็เป็นสิ่งหนึ่งที่คุยกันนะฮะก็ทราบว่ามีท่านทูตหลายท่านเช่นกันที่จะเกษียณนะครับ